อ่าสวัสดีครับผมที่กาแฟกกอกมีอะไรครับผมตอนนี้ทำไมถึงมีรถใส่หลังคามานะครับ ตอนนี้กาแฟกกอกนะครับ เราไปดูกันนะครับผม อันนี้เป็นอะไรนะครับตอนนี้ เป็นกงกงนะครับ เป็นกงกงอ๋อนี่เป็นถังขยะนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องถังขยะอ่า
แล้ว ขยายขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเลี้ยงกาแฟ ครับ เดี๋ยวเอาไว้ในก่อนครับ เดี๋ยวค่อยยกย้ายอีกทีนึงนายช่างใหญ่นายช่างใหญ่นายช่างใหญ่จัดการให้
อืมครับ ตอนนี้เป็นถังขยะนะครับ เอาไว้ FC ไว้ทิ้งขยะอะไรนะครับ คุณกีก็ ไม่อยากให้มีขยะอยู่แถวหน้าบ้านลุงนะครับ
นี่แล้วลุงลุงมาครับ มาเอาอยู่นี่หลักขยะนะย่ามมันละลายกันเอากระนัดมาวะ
อืม
ผมไปซื้อหาอย่างก็ควรจะ
รับซื้อนะครับผม
อืมอืมอืมอ่า
แต่ง
นี่ครับคุณลุงคุณลุงเจอกันระหว่างทางพอดีนะครับพี่กัปตันครับ
อ๋อ นี่คุณลุงเป็นคนรับซื้อขยะนะครับ
ก็เลยว่าถือเป็นนิมิตหมายกับวันคริสต์มาสวันนี้
เพราะว่าถ้าเราแยกไว้แบบนี้แล้วก็จะสะดวกเวลา
สะดวก
สบาย
ครับผม
ครับสะดวก
ย่ามเก็บก็
โอ้
ใช่ใช่
สบายย่าม
เออ
ครับ
พ่นเอาก็สบาย
ครับผมลุงถาครับบอกไปหน่อย
เออ
ฮะ
อ่ะ
ครับลุงถาก่อน
อ่านี่นะครับ
โคตรแต่ว่าก็โคตรผู้เหลือก็
ลุงถา
เออแม่
ซุ่มเก็บก็สบาย
อันนี้ลุงถาครับแฟนพี่ป้าจำลอง
อ๋อ
สบายก็เราทุกฝ่าย
เขา นักร้อง
สบายทั้งคนทิ้ง
เออ
ครับ
สบายทั้งคนเก็บเนาะลุงเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นักร้องเสียง
ทุกฝ่าย
เวลา
ดีนะครับ
คนที่จะเอาขยะก็
คุณลุงขี่ไป
โฮมคัดแยก
สบาย
ขี่มาปุ๊บเห็นว่า
ขยะ
เพราะว่าแยกแล้ว
มันใกล้เต็มคุณลุงก็สามารถแวะมาเอาได้เลย
ครับผมก็เป็นจุด
อืมนี่แหละครับก็
จุดทิ้งขยะ
ขอขอความร่วมมือหน่อยบอกพวกเราแม่ค้าแล้วก็พวกเราเนี่ยแหละเนาะ
ครับเพื่อให้เราคัดแยกขวดแก้ว
เออเออ
มาช่วยกันทิ้งเป็นที่เป็นทางนะครับ
กระป๋อง แล้วพลาสติกกระดาษนะครับ
ขอความร่วมมือทุกๆคน
อ่า
ครับ
ก็
ที่
ผม
นำมา
ใช้ ที่ใช้ที่กิน
จำหน่ายตรงนี้
อ่าอ่า
อ่า
โดยจะมีลุงรองจะมารับซื้อให้
พลาสติกก็เอาไว้แก่พลาสติก
ครับ
ถ้าเป็นกระดาษเป็นอะไรก็ต่างหาก
อ่าคัดแยกเนาะเขาเรียกคัดแยกนะครับ
อืม คัดแยกขยะนะครับ
แยก
พี่น้อง
อ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะ
ใช่ เปลี่ยนขยะมา
เออ
เป็นโครงการที่ดีนะฮะ
เป็นเงินนะครับตัวนี้
เออเออเออ
ตัวนี้เราจะหวงแหนขยะแล้วเพราะว่ามันมันเป็นการสร้างมูลค่าให้แล้ว
ใช่ครับ
แต่ก่อนเราก็จะทิ้งไปเนาะ
แล้วก็จะรกด้วย
ครับ
ใช่ลบแต่ทีนี้ว่าเราก็แยกให้เลยว่ากระดาษพลาส
มันก็เยอะอยู่นะคิดๆแล้ว
พลาสติกกระป๋องขวดแก้วนะครับนี่ครับผมนะครับหนึ่ง
เออครับ
ให้ให้เลย
ตลาดที่มือกบลุ้นอยู่
สร้างรายได้ลดลดขยะลงไปด้วยเนาะ
เราเริ่มต้นจากยูทูบเบอร์เราก่อนนะครับแม่ค้าแม่ขายแล้วก็คนในชุมชนกกตูมกกอกนะครับ
อ๋อ
แล้วก็น้องๆนักเรียน
อ่าครับ
นะครับ ตรงนี้จะเป็นฐานเรียนรู้ในเรื่องของการคัดแยกขยะไปด้วยนะครับผมก็ขอบพระคุณพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ ผมที่
นี่สร้างสร้างหมดไปเยอะไหมครับผม
อันนี้งบประมาณไว้ไม่เกินหนึ่งหมื่นนะครับผม
ไม่เกินหนึ่งหมื่นเนาะ
อืม
ใช่ เพราะว่า มันจะมีงบส่วนที่เหลือก็คือว่าเอามาใช้ในเรื่องของการจัดการให้เด็กนักเรียนรวมกลุ่มกันก็เรียกว่ายุวเกษตรนะครับ เรื่องการคัดแยกขยะด้วยนะครับผม
อืมอืม
เขาก็จะมีมีประธานประธานในการทำบัญชีเฮรัญยิกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนัดลุงรองว่าวันไหนมีขยะเยอะก็ นัดให้มาขายตรงนี้ เด็ก ๆ ก็จะมีเหมือนสมุดบัญชีนะครับ เล่มหนึ่งแล้วก็วันนี้ขายขวดได้เท่าไหร่กระดาษได้เท่าไหร่ครับอันนี้ก็
อื ม
ก็จะมีรายได้เสริมไปด้วยเนาะ
ได้มีรายได้เสริม
น้องครับ
ครับ ส่วนเรื่องรายได้เราก็คือว่ามันเป็นมันเป็นตัวเสริมนะครับ แต่หลัก ๆ เราก็คือว่ามัน
ว่าเราจะทิ้งไปเฉยๆนะ
มันจะช่วยในเรื่องของลดขยะในชุมชนได้
ครับแน่นอนครับต้องแบบนี้
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย
ใช่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
นะครับ เพราะว่าเหมือนเราก็พยายามประสานหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องพึ่งตัวเองแล้ว
ใช่
ครับ
อืม
ตัวเองดีที่สุด
ใช่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากอเมริกานะครับ ถ้าเอ่ยคำว่าอเมริกานี่คงคงจะรู้นะครับเดี๋ยวเจ้าตัว้เขาก็จะประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะครับผม
โอ้ โอ
ครับก็
เออ
ใช่
รู้ๆกันอยู่นะครับอเมริกานะครับพี่น้องครับ
ครับผมอเมริกานะครับ
อ๋ออเมริกาเลย
มีคนเดียวนะครับ มีคนเดียวนะครับ ผมยังไม่ให้เอ่ยชื่อ แต่บอกว่าเอ่ยอเมริกาได้นะครับผม
ก็น่าจะน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับผมครับผมขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับพี่กี้ครับขอบคุณมากครับนั่นแหละครับก็เป็นโครงการดีๆนะฮะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยความ
ครับผมคุณกินะครับผม โครงการนะครับ
ลุงเดี๋ยวไปเอาอยู่ห้องเจเนาะ
สะอาดของบ้านของเมืองนะพี่น้องนะ
อ่าโครงการคัดแยกขยะนะครับตอนนี้
เดี๋ยวแม่ผมไม่นะ เออ เนี่ยกาแฟ
ขอความร่วมมือกับทุกคนทุกท่านนะครับ
นะครับ
ที่มาบริเวณบ้านลุงพล
อ่า
ซื้อนี่มาซื้อเลยนี่
บ้าน บริเวณนี้แหละท่องเที่ยวนี่แหละนะครับก็ช่วยกันนะครับ
เออซื้อเมดนี่นะ
ทำความสะอาด ที่นี่เป็นที่เป็นทางนะตามที่
นี่เอาเบอร์เราไว้
จัดเตรียมไว้ให้นะครับ
ครับ
คือ
อันนี้ก็เต็มนะ
ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแวะค่อยอยู่ร้านนี่เด้อ
จากอเมริกา
เออเออ
นะครับ
นี่บอกไป
เออหลังเพื่อนนี่แหละ
ครับผม
หน้า
อันนี้ก็น้องปานนะครับ น้องปานก็เก็บขยะไว้นะครับ แต่ไม่ขายครับ
เดี๋ยวพูดขยะ
แม่ค้านะครับ ผมขายหมดทุกอย่าง
เออ
อ่า
มันจะบอกว่า
จนกระทั่งขยะนะครับพ่อแม่พี่น้อง
พี่ธนวัฒน์เอาขวดมา มันก็จะเป็นบัญชีเงินเลยนะครับ ใช่
อืม
ก็คือเวลาเราสั่งแก้วน้ำจากกาแฟกกอกแล้วก็สามารถนำมาทิ้งตรงนี้ได้เลย
ก็เหมือนเหมือนให้ทุกคนในในครอบครัวในชุมชนเห็นคุณค่าของขยะ
อืม
ครับผม ส่วนกองกลางนี้เดี๋ยวจะจัดตั้งกลุ่มเด็กขึ้นมาต่างหาก
อ๋อ
นะครับผมเหมือนเรามีทุนสนับสนุนให้เด็กๆเขามีกำลังใจ
คนรับซื้อก็คือคุณลุง
คนรับซื้อก็คนลุงคนนี้ครับผม
คนละกี่กัน
คือทางร้านกาแฟเราไม่ได้รับซื้อแต่ว่าเราเป็นสะพานสะพานเชื่อมโครงการดีๆ นี้ให้กับให้กับคนในชุมชนให้กับนักเรียนในโรงในละแวกนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ให้แม่ค้าแม่ขายที่อยู่ในละแวกหน้าบ้านลุงพลหน้าร้านกาแฟกกอกๆเนี่ยได้เห็นคุณค่าขยะ
อ๋อ
ก็
อืม
มันก็จะสะดวกในการทิ้งนะครับ
ครับผมให้
ครับ
มีรายได้จากขยะนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาเด้อ
อ่าเป็นโครงการนะครับของคุณกิกาแฟกกอกนะครับ ให้มีรายได้จากการขายขยะนะครับ ของบ้านกกอก แต่ดีกว่าทิ้งแบบละเกะละกะครับ ซึ่งแต่ก่อนบ้านกกอกไม่เคย เอ่อไม่เคยทิ้งแบบเป็นระบบระเบียบนะครับ แต่ทีนี้จากที่เราทิ้งเนี่ยเอามาเป็นรายได้นะครับ ตอนนี้พี่เขาก็เป็นผู้รับซื้อเองนะครับ คุณลุงก็เป็นเป็นผู้รับซื้อขยะเองนะครับ ตอนนี้อ๋อจะกลับแล้วครับทีนี้ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ ที่แวะเข้ามาชมบ่าวต๋อยกกอกนะครับ อ่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม